เอากะหล่ำมาตรงเลยเนาะ
เป็นหน่อยน่ารัก ครับสวัสดีครับนุ่มปั้มครับผมเป็ดอบโอ่งครับผม สูตรมั่วครับเป็ดอบโอ่ง เป็นหุย สนุกที่ครับผม เป็ดอบโอ่ง ครับสวัสดีครับหนุ่มน้ำมนต์คนหน้าไข่เหมือนเดิมครับผม เป็ด อบโอ่งครับผม เปิดตัวมเหสีครับผม เปิดตัวมเหสี
สวัสดีค่ะ
อืม ไม่ต้องยังแบบ กินอย่างเดียว ฮะ นำ สลองพันซับพี่น้องเขาป้าสลองแสนซับ หมื่นซับเจ้าของสลองพันซับพ่อเปิดตัวมเหสีเป็นทางการ หืม เป็ดอบโอ่ง ตัวผมไงสองโลตัวนี้ ผักกับกะหล่ำ มาพี่น้องมา พริกเยอะขาดพริก ขอบคุณ ตอนหนึ่ง นี่ครับ
เอากะหล่ำมาตรงเลยเนาะ
เป็นหน่อยน่ารัก แซ่บมัน เผ็ดเนาะ อืม
อืม อันใหม่ๆอยากได้ใหม่ๆ
อืมเนี่ย อบโอ่งเห็นป่ะ อยาก โอ้ มันขนาด มันหน่วยอยู่ มาหน่อยเมื่อก่อน ครับป่ะ
แซ่บ
<laughs>
แซ่บไหม
ถุยเจียวเปรส มัน ลงไง โอ้ เห็นรถ มัก มักไปขึ้นหนึ่ง เอามาอบ นวดขนาด เทสวัดคือหรือว่า เหยียบมัก เหยียบมือเอา ครับบ่เห็น มาหน่อยกดพวกมาหน่อย อืมอืม เปลี่ยนมือขนาดวะ ปากมันย่อย โอ้โห
อืม
อืม นุ่มขนาด
ไม่ดี ยังแข็ง
อืม เน้นหนัง ตัวนึง คิดว่ากินผู้เดียวเลยคิดว่า <laughs> อิ่มเหรอ
เริ่มอิ่ม
อิ่มบัก
ลองชิมดู อืม
อืมอืม
น้ำมัน
อืม อืมอืม
หมามุ่น
หาอยากว่ามา <laughs> ยิ้ม
อันอิ่ม นั่น
ปีนก่อน อืม อืมอืม ยิ้ม บด ผมพี่น้องอิ่ม เหลืออยู่ เหลือเอิกหนึ่ง นี่ครับผม ท้องกระผาแกนสำคัญเหมือนเดิม
ตัวใหญ่
ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านครับผมที่รับชมรับฟังผมผมปั้มเมืองอุดรต้องหน่อยครับผมสมเบอร์เมื่อกับบันเทิง มันตรงนี้มากที่เราต้องเข้า สุรองพันซับ กับเฮสีเปิดตัวเฮสีเป็นทางการครับผม กับผักที่ต่อที่ตามเขา พวกกระดิ่งน้ำแจ้งเตือนครับผมครับคลิปนี้เป็นอย่างไรครับสวัสดีครับ